สวัสดีครับ FC เจอกับลุงวันหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ก็จะไปพากันไป เที่ยวชมสวนขนไม้ประมาณนั้นเนาะขนไม้ที่มาช่างทูนครับผมไปได้เปล่าครับผม โอเคโชเฟอร์ นะนี่สวนลุงหนานะครับ ทีมงานเราฮะ ครับผมโอ้ลุงหนารวยแล้วเนี่ยอนาคตนี่สวนเพียบอนาคตรวยนะสวนเยอะไงFC ชมสวนไม่ได้ตัวครับ FC ไปจะเข้าป่าไปนะวันนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวนะทีมทำงานครับผม ฮะเกาหลีนั่งตรงหลังฮะ เกาหลีนั่งหลัง ครับ แถวนี้สวยนะ FC ไม่ได้เคยได้มาไลฟ์ที่นะแถวนี้ไม่ได้มาถ่ายทอดนู่นเขาแหลมฮะไม่เคยได้มาทำคลิปเนี่ยหลังนี้ก็สวยนะ นี่ลุงหวดกำลังสร้างนะหลังนี้ FC ข้างในเป็นรีสอร์ทเยอะครับผม มากับลุงหนาตามเคยฮะโอ้โห รีสอร์ทนะเยอะเจริญหมดแล้ว FC หนองแม่นามาก่อนแถวนี้มีแต่ป่าตะลกนี่ฮะมีแต่ป่าตะดงมาก่อน อันนี้เจริญหมดแล้ว
ไม่มันยังบ่พอ เลยหยุดผลไว้แค่นั้นก่อน
เนี่ย สวย
มันเป็น
นี่ก็บ้านลูกพี่ช่างทูน FC ยังไม่เสร็จครับผม สวยนะ FC บ้านช่างเองฮะ ที่นี่สวยครับผมวิวบรรยากาศดีครับที่นี่ FC จะเลี้ยวขวาไปดงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปดงฤาษีนะ FC เลี้ยวขวาดงฤาษีนะทางไม่เข้าได้เปล่านะ FC ครับขอบคุณมากครับ FC สำหรับผู้ติดตามเกือบ 5,000 นะฮะขอบคุณมากครับผมมีกำลังใจทำเยอะฮะ มันทำแล้วมีความสุขครับผม โอ้นี่อะไรอ่ะรีสอร์ทอ่ะไม่เคยเข้ามาทีนะ โอ้สวยเนาะ
ของไอ้จุ๊ก
โอ้นี่หรือ
เออเนี่ย
โอ้เขาขายนะเนี่ย FC บ้านนะฮะสั่งได้นะ FC ตรงนี้ก็สั่งได้ครับผม มาทางที่ Facebook ลุงหวดได้นะฮะไม่ได้โฆษณาให้ครับแต่ทำให้ครับผม สวยฮะชอบฮะชอบสวย ฮะ เส้นนี้ไม่เคยได้มาทำคลิปทุกทีนะ FC ครับผม โอ้มีน้องหมาด้วย สวย ดูไว้หลายมุมเลยนะ FC เราสุดยอด ทีมงานช่างทูนอาคิงนะ แต่เรายังไม่ถึงกองไม้เลยเนี่ยจะขนไม้ มายุคานะครับ FC ห้ามตัดไม้ป่าครับ ข้างในนี่สวยฮะ ตื่นตาตื่นใจครับคลิปนี้ฮะ ปล่อยคลิปยาวแล้วครับ FC ตอนนี้ฮะ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวกว่านู้นอ่าง โอ้โห โอ้พอได้ดูมุมสูงเจ ต้นไม้ครับผม แล้ว นี่เกาหลีนั่งหลังเกาหลี หลบรถด้วย โรงพยาบาลหนองแม่นานะ อ่างเก็บน้ำ ติดไม่ติดไปลุยครับผม ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหม เอาเอา เอาเอาเอาไหวไหมเอาแบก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 เอา โอ้โห สนุกเลยอะ มาเกาหลี สนุกไหมวะ สนุกนะโอเคขอบคุณมากครับผมเกาหลีนะเกาหลีลูกน้องทำงานในการทำงานดีครับผมคนนี้เก่งมาก ใช้ได้ผ่าน ครับผมนี่ก็มาชมสวนขิงด้วยทำงานด้วยฮะโอ้อยู่ในป่าหน่อยวันนี้ FC จุดนี้มาลุงหนาตามเคยฮะสนุกมากครับผม โอ้นู่นฮะอุทยานทุ่งแสลงหลวงนู่นฝั่งนู้นสิ ลุงหนาก็ดูจำได้ป่ะลุงหนาเขาบอกว่าเรา ถ่ายไปเลยครับผมถ่ายมา ถ่ายเลยถ่ายเลย วิวสวยนะที่นี่ FC ถ่ายมาเลย โอเคมีมอนะ FC ไปไป มีมอด้วยนะครับ มอครับมอ ไป เลย มอครับมอ โอ้ อุทยานทุ่งแสลงหลวง FC ถอยเข้าไปเอาไม้นะฮะ FC ตอนนี้ ถอยป้ายถอยป้าย ทุ่งแสลงหลวงนะฮะ นู่นครับซีอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะฮะเนื้อที่748,000ไร่ถ้าจำไม่ผิดครับผมผิดขออภัยนะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับซีนู่นให้ดูทุ่งวิวสวยๆวันนี้มาทำงานตรงนี้ฮะ มาขนไม้ไปที่ไซต์งานครับผมครับขอบคุณมากครับซี รีวิวเส้นทางด้วยทำด้วยใจรักครับซี เป็นไม้ยูคานะฮะ โอ้ หัวตื่นอะไรอ่ะ อะไรกัน สวัสดีครับซี ลุงชาแนลก็วันนี้ก็ พามาขนไม้เนาะมาลงหนา ไปดูงัวนะครับผม ครับดูงัวครับฝูงงัวครับซีเห็นไหมครับครับผมขอบคุณมากครับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับซีสวัสดีครับจบตรงงัวครับผมสวัสดีครับ